เวลาความอยากหยุดแล้วมันจะทำให้ใจที่ดิ้น ที่มีความทุกข์นี้มันสงบตัวลงโดยทันที เราจะเห็นโทษของการมีความอยาก ในเวลาที่เราเอาชนะความอยากได้ เวลาอยากไปเที่ยวมันทำให้เราดิ้น แล้วมันยิ่งไม่ได้ไปเที่ยวยิ่งดิ้นใหญ่ แต่ถ้าเราฝืนบอกกูไม่ไปนะกูนั่งสมาธิดีกว่านั่งหลับตาพุทโธพุทโธไป พอมันรู้ว่าไปไม่ได้ความอยากไปไม่ได้มันก็หยุดไปเอง พอมันหยุดปั๊บใจที่ดิ้นใจที่ทรมานก็กลายเป็นใจที่สงบเย็นสบายขึ้นมา เนี่ยถ้าปฏิบัติขั้นปัญญาจะเห็นโทษของความอยาก จะเห็นคุณของการดับความอยาก เวลาความอยากแต่ละครั้งนี้ที่ดับไปได้ด้วยปัญญานี้ มันรู้สึกเบาอกเบาใจเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกไปทันที อันนี้แหละคือคุณของการมีปัญญาในการที่เราจะมาสู้กับความอยากต่างๆ